สวัสดีค่ะ วันนี้พิมก็จะมาคุยถึงในเรื่องเออช่วงเนี้ยพิมจะมี agenda ของชีวิตในทุกๆวันนะคะ พิมก็จะไปเปิด Facebook ที่เป็นลักษณะของความทรงจำมันก็จะเห็นเลยว่า เมื่อวันนี้ในหนึ่งปีที่แล้วในสองปีที่แล้วหรือสามปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น สิ่งหนึ่งที่พิมเรียนรู้จากอดีตเนี่ยบางอย่างที่เราคิดว่าเฮ้ยมันยากจังเลยมันแบบโห ตอนนั้นรู้สึกแบบทัฟมากอะรู้สึกเครียดใช่ไหมแต่ว่ามันก็ผ่านไปได้อะอย่างตอนนั้นบางอันนะพูดถึงประมาณว่าโอ๊ยลูกดิ้นลูกไม่ดิ้นลูกอึลูกท้องเสียโอ้ my god คือแบบมันเป็นเรื่อง simple มากเลยค่ะโดยเฉพาะ พอมีลูกสามคนคือมันแบบธรรมดามากๆเลยคือ ลูกคนแรกเนี่ยเราจะเป็นอะไรที่เครียดถูกไหมคะไม่ว่าจะแบบอึเยอะหรืออะไรต่างๆบางทีพิมพ์ร้องไห้เลยนะแบบเฮ้ยทำไมช่วงนั้นคือลูกคลอดครั้งแรกเฮ้ยทำไมตอนนั้นแบบทำไมเบลอึเยอะมากแบบอึตลอดเวลาท้องเสียหรือเปล่าต้องพาไปหาหมอไหมแต่พอแบบโทรไปหาหมอแล้วทุกอย่างมันแบบปกติอะพอลูกคนที่สองคนที่สามมันคือชิลมากจริงๆค่ะตรงนี้ล่ะค่ะเอ่อมันก็จะทำแล้วให้ลักษณะว่าตรงเนี้ยเราก็ย้อนกลับไปว่าเราเนี่ยผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงเรียนรู้จากจุดที่เป็นอดีตนะคะแล้วเราก็จะพัฒนาขึ้นได้ยังไงบ้างสิ่งหนึ่งที่จะมาพูดถึงวันนี้ก็คือวันก่อนพิมพ์เปิดไปดูรูปคุณแม่ค่ะ คุณแม่เนี่ยเป็นเหมือน role model ของพิมพ์เลย เป็นเหมือน inspiration ของพิมพ์เลยสิ่งที่คุณแม่ทำเนี่ยภาพที่พิมพ์จำได้เนี่ยคือ คือทุกสิ่งคุณแม่ทำเพื่อลูกเนาะแล้วก็ สิ่งที่ทำให้พิมพ์มีพลังในถึงตอนเนี้ยก็คือในวันที่คุณแม่เสียชีวิตเนี่ย ในงานศพคุณแม่เนี่ยเป็นเป็นพระราชทานโกศแทนหีบศพนะคะได้รับพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่เก้าคือมงคลของชีวิตขั้นสูงสุดละ แล้วพิมไม่ได้มีโอกาสที่จะทำเหมือนคุณแม่ได้ตรงนั้นเพราะฉะนั้นทุกวันนี้พิมมีอะไรพิมก็อยากเพิ่มพลังให้คนอื่นเหมือนที่คุณแม่เพิ่มพลังให้พิมและอันนี้คือสิ่งเตือนใจของพิมค่ะ แหวนวงนี้ค่ะคุณแม่ใช้ในเรื่องของตอนรับเสด็จสมเด็จย่านะคะแล้วก็ได้ช่วยสมเด็จย่าเนี่ยทำฟันในรูปของทันตกรรมสากลนะคะก็จะมีมือมือนึงเนี่ยช่วยสมเด็จย่าแล้วก็มีแหวนวงนี้วงนี้คือมรดกตกทอดที่ พิมจะใส่มันตลอดเลยค่ะ ยกเว้นแบบมันหลวมมากจริงๆตอนนี้มันเริ่มหลวมแล้วนะอ่ามันผอมลงก็ก็อาจจะต้องถอดเก็บไว้บ้างแต่พยายามที่จะใส่ตลอดเวลาเลยเป็นพลังของพิมในการดำเนินชีวิตถามว่าพลังในชีวิตของพิมคืออะไรบ้างคือครอบครัวคือลูกๆคือน้องชายคือคือครอบครัวและอันเนี้ยค่ะมันเหมือนกับเครื่องเติมพลังให้พิมแหวนวงนี้บ๊ายบายคุณ